ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือครัวคุณต๋อย
ครัวคุณ
เยอะ
รายการที่เกี่ยวกับอาหารการกิน
ใช่ครับผมบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายนะครับของอร่อยเรานำมาให้เสนอทุกๆอย่างแต่ถ้าอยากจะอร่อยไปที่เป็นทางครัวคุณต๋อยเพลส
โอ้โหเป็นที่เป็นทางเราเนี่ยอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับคุณผู้ชมครับร้านอาหารเราก็จะอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับเปิดแอร์เย็นฉ่ำมีที่นั่งสะดวกสบายจานเจิญพร้อมสับช้อนเชิญเรียบร้อยเลยกินกันอย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ราคาเหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็เปิด 10 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่ม2 ทุ่มครับผม
เปิดทุกวันด้วยนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่
ครับ
10 โมงเช้าจนถึง
ครับ
2 ทุ่มนะครับไปกันได้ครัวคุณต๋อยเพลสครับวันนี้มีเรื่องราวมาฝากกันอีกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้
ครับ อันนี้ดี
คือบางคนยังไม่อยากอ้วน
ใช่ครับ
แต่ก็หิวก็อยากกิน
ใช่ครับ
พออยากกินก็กุ้มใจ
ครับ
พอกุ้มใจก็กินกินกิน
ครับ ผมก็เข้าใจว่าการทานผลไม้เนี่ยมันจะทำให้เราแบบสุขภาพดีผมก็เลยแบบกินทุเรียนตอนเย็น
บังเอิ ญคนบางคนเขาไปพูดกัน
ครับ
มันจะมีข้อมูลอย่างนี้เช่น ถ้าน้ำตาล มันจะให้กลูโคสไม่ดีไม่ดี
ครับ
กินผลไม้ดีกว่าให้ฟรุตโตสซึ่งเป็นน้ำตาลในผลไม้
ใช่ครับ
เท่ากันเท่ากันค่าเท่ากันอย่าเข้าใจผิดดูดซึมแตกต่างหรือวิธีการเท่านั้นเองแต่เท่ากัน
ครับ เท่ากัน
แต่ว่าจะทำยังไงให้กินผลไม้แล้วมันอิ่มได้นาน
ใช่ครับผลไม้ที่กินแล้วอิ่มท้องนานนะครับช่วยให้เราไม่หิวบ่อยแล้วก็กินแล้วเนี่ยมันจะอยู่ท้องอิ่มนานแล้วก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะฮะอันแรกเลยนะแอปเปิลครับ
หิวบ่อย ใช่ ไม่น่าเชื่อนะ Apple เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่เราดูแล้วเราก็จะเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไงคือว่าใน Apple เนี่ยมันมีแหล่งใยอาหารชั้นดี เป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ที่เรียกกันว่า
เพคตินนะครับซึ่งเพคตินเนี่ยมีมากถึง 80% เลยนะครับเพคตินเนี่ยเป็นใยอาหารชนิดที่จะมีลักษณะเหนียวหนืดอยู่ในแอปเปิลนะครับเมื่อคุณทานแอปเปิลเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายสภาพเป็นเจลในร่างกายของเรานะครับโอเค
เป็น แบบ
แอปเปิลนะครับยังมีน้ำเป็นส่วนประกอบอีกถึง 85% และยังมีเนื้อสัมผัสที่กรอบนะครับช่วยชะลอการทานอาหารทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าพอทานแอปเปิลเข้าไปแล้วมันจะอิ่มท้องนานขึ้น
อย่างที่สองก็คือกล้วยไทยๆแท้ๆไม่ต้องไปเมืองนุ่งเมืองนอกเอากล้วยนี่เลยกล้วยขนาดกลางโดยทั่วๆไปท่านผู้ชมมันจะมีไฟเบอร์อยู่ประมาณ3 กรัม
ครับ
เคล็ดลับในการกินกล้วยให้อิ่มนานคือเลือกกล้วยที่ยังไม่สุกจัด
ซึ่ง ยังไม่สุกจัดเนี่ยมันจะมีแป้งอยู่ข้างในแล้วมันจะทนการย่อยของเรานะครับเป็นไฟเบอร์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในปริมาณที่สูงอันนี้คือดีนะครับคุณผู้ชม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจะกินกล้วยให้เป็นเท่มอยู่นานก็คือยังไม่สุกจัดเพราะฉะนั้นมันจะช่วยท่านได้อย่างที่3แครอทครับ
สุกจัด ครับ แครอท1ถ้วยมีไฟเบอร์สูงถึง4 กรัมเลยนะครับและมีปริมาณแคลอรี่เพียงแค่50 กิโลแคลอรี่เองแครอทเนี่ยมีรสหวานตามธรรมชาติของเขาเลยนะครับแต่ ไม่ใช่น้ำตาลสูงนะครับและตัวแครอทเนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่กรอบจึงทำให้กินได้ช้าลงและรู้สึกอิ่มท้องนานขึ้นครับ
นี่ฮะ จะช้าลงและอิ่มท้องนานขึ้นอันที่สี่อันนี้เมื่อก่อนแพงมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้แบบไทยๆอะโวคาโด
คืออะโวคาโดเนี่ยอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวซึ่งดีต่อสุขภาพมากเลยนะครับและมีใยอาหารสูงประมาณ7กรัมต่อครึ่งผลคิดเป็น1/4ของความต้องการของใยอาหารประจำวันของคนทั่วๆไปทำให้อะโวคาโดเนี่ยครับเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ช่วยให้เราอิ่มท้องได้นานที่สุดเลย
เห็นไหมไม่น่าเชื่อนะเมื่อก่อนมันแพงมากโดยเฉพาะยิ่งอะโวคาโดที่อร่อยที่สุดในสายตาผม
แพงมาก
นิวซีแลนด์
ครับ
ต่อมาก็ออสเตรเลียแล้วต่อมาก็จะกระจายกระจายกระจายไปทั่วโลกแต่ว่าตอนนี้มันไม่แพงแล้วก็พอไหวแต่อีกอันหนึ่งถูกกว่าเยอะบล็อกโคลี
ครับ ครับ บรอกโคลีเนี่ยบรอกโคลี1ถ้วยเขาจะมีอาหารสูงถึง4กรัมนะครับ
เมื่อกี้7นี่4เห็นไหม
นี่4กรัมคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งของบรอกโคลีก็คือ เราจะอิ่มท้องนานคือเขาจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ4กรัมต่อ1หน่วยบริโภคนะครับจัดเป็นผักที่มีโปรตีนสูงชนิดหนึ่งเลยนะบรอกโคลีเนี่ย
แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่เพียงพอแต่อย่างน้อยสุดมันทำให้เราอิ่มได้นานไงแต่ไม่ใช่กินกันเป็นลูกขนาดนี้นะเฮ้ยแต่ก็ไม่เร็วเหมือนกันนะความจริงแต่มันต้องไปต้มก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ โอ้ไม่ไหวเอาไป
ไม่ต้องไปต้มก่อนไปต้ม
ล้างดีๆด้วย
ใช่
ต้องล้างดีๆด้วย
อย่างที่ห้าไม่น่าเชื่อครับซูกินี่
ซูกินี่เนี่ยเป็นผักที่เต็มไปด้วยใยอาหารนะครับที่ช่วยให้อิ่มท้องได้ดีซูกินี่จะเป็นอย่างนี้ลักษณะจะเป็นแบบนี้
ครับ นี่คล้ายๆกับ
นะครับแตงกวา
แต่ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าแตงกวาข้างในมันไม่มันอย่างนี้
ไม่ใช่นะครับ มันจะไม่เป็นแผ่นๆอย่างนี้
นี่
filling มันจะเหมือนมะเขือเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับคือซูกินี่เนี่ยเขาจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ4กรัมและมีใยอาหารอยู่3กรัมเป็นทั้งแบบละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำ
ครับเลือกทานผักผลไม้ดังกล่าวได้คู่กันไปกับถั่วหรือเนยถั่ว
ครับ
โยเกิร์ตก็ได้มันจะช่วยเพิ่มโปรตีนและก็ใยอาหารสามารถช่วยท่านอิ่มท้องได้นาน
ครับ ใช่ครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดเลย
ใช่ไหม แต่ที่ทั้งหมดนี้ถ้าให้ออเลือกออจะคู่กับอะไร
ถ้า
เขาบอกให้ทานคู่กับเนยถั่วแล้วก็โยเกิร์ตออเลือกอะไรคู่
ผมกินอะโวคาโด
เหมือนกัน
ผมกินอะโวคาโด
เพราะฉะนั้นแย่งกันแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เนี่ยไอโยเกิร์ตกินกับอะโวคาโดหรือกินกับแอปเปิลก็ได้นะมันอร่อยจริง
<laughs> อ๋อเหรอเดี๋ยวผมลองกันนี้ผมไม่
ไอ้กล้วยก็อร่อยกล้วยก็ใช้ได้กล้วยก็ใช้ได้ลองดูนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากอิ่มท้องนานมันเป็นวิธีการที่จะช่วยได้ส่วนนั้นพ่อครัวผมนี่สั่งมาจากออสเตรเลียเลยนะครับ
อ๋อเหรอครับ กำลังย่างซูกินี่
เพื่อมาย่างซูกินี่โดยเฉพาะเลยนะครับนี่พูดไทยยังไม่ได้เลยนะครับพูดไทยได้บ้างไหมหน่อยไหม
อัน นานนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อ
มีเมียไทยหรือยัง มี
แล้วมีแล้วมี
แล้ว เร็วเพิ่งมาหยกๆมีเมียไทยซะแล้วโอ้ยตายแล้วพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
โอ้ มาแป๊บเดียวเอง
ผัดชาข้างหมึกครับ
หนูบอกเลยว่าทีเด็ดคุณผู้ชม
มันแตกต่างออกไปเลยจริงๆนะทุก
กัดแล้วมันกรุบเลยอ่ะ
พริกแกง
โธ่เอาแป้งมาทาหน้าหนูนะเขาแต่งหน้าเขาใช้พริกผ้าแดง
ไม่ใช่คนละแต่งหน้า